Zombie Apocalypse.
เอ๊ะ รู้ศพกันด้วยนอนอยู่ จำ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  จำเจด้านนี้นั่นดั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 น ตาดินนอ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 นน เป๊ะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยผมไม่เคยเล่นมอดนี้
ขอโทษทีนะแบบนี้ถือเป็นการลงโทษอย่างทารุณกรรมหรือเปล่าล่ะเนี่ยเงียบเลยเจ้าตาเดียว
โอ้โห ไม่ทำไมตัวละครผมไม่มี ไม่ยังไม่หมด ลูกศรเร็วเกิน ไม่ชนะมือฉันหรอกว่าฉันยิงลูกศรเร็วฮ่า ชิบแล้วไง ผมเป็นซุปเปอร์เซีย เป็นพลังจ้ามือเร็ว มาเลยครับ อย่าบิ้ว เย้ เอาลดเลือดทีหลังเย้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 เดี๋ยว เอ๊ะ สนับสนุนสกิปเป็นพัม <coughs> จริงเพื่อนผมชื่อสกิปเป็นพัมอะ สนับสนุนเพื่อนผมหน่อย เปิดดังเลย ใครเสียงดังเกินออนมาปิดเสียงตรงกลางก็เลยครับ ให้ถึงขีดกลางครับ นี่ตรงนี้ครับ โอ๊ย อีก6 วิจะปิดคลิปไปแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ